สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอู่ใหญ่นะครับ มาอู่ต่อเติมทรัพย์ นี่ครับ มาดูเจ้าดำนะครับ ดำชุมพล ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งดำอยู่นะครับนี่ สอบถามช่างครับ บอกว่าดำรายละเอียดเยอะครับ เลยทำช้าครับ แล้วก็อะไรบางตัวก็มาไม่ครบด้วยครับ มันต้องรอนะครับ ต้องขึ้นช่วงล่างให้เสร็จก่อนครับนี่ค่อยขึ้นกระบะนะครับนี่ต้องไล่เก็บช่วงล่างยกดงยกดำขึ้นดูก่อนครับ ทดสอบระบบก่อน ถึงจะทำกระบะนะครับ พอเวลามันเกิดปัญหาแล้วมันจะได้ง่ายนะครับ เวลาเติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ เวลาใส่กระบะแล้วก็เติมยาก นี่ครับ ช่างก็จะเช็คให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนขึ้นกระบะ นี่ก็กำลังไล่เชื่อม ไล่ทำอะไรบางตัวครับ อะไรบางตัวต้องขึ้นเองนะครับทำเองเชื่อมเอง นี่บางตัวก็มาไม่ครบมันล่าช้าครับ นี่ งานเมื่อกี้ก็รอเกียร์ไปสองวันครับนี่ รอเกียร์เกียร์มาพร้อมดำครับ แต่ว่าอะไรก็มาไม่ครบครับ ต้องรออะไรอีกตัวก็เพิ่งมาเริ่มทำวันนี้อีกครับนี่ ก็เลยทำให้ล่าช้านะครับนี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อะไรก็น่าจะครบครบมาครบยังช่าง โอ้เหลือปากนกแก้วเหลือกระบะอ๋อตัวนั้นก็ว่ากันอีกทีแต่ชุดดำก็น่าจะครบแล้วครับนี่ ช่างก็กำลังไล่จะเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ก่อนขึ้นกระบะ ทดสอบระบบดำให้เรียบร้อยครับนี่กำลังไล่เชื่อมไล่แต้มอยู่นะครับ เพราะว่าบางชิ้นบางงาน ก็ไม่ได้ซื้อสำเร็จครับต้องสร้างขึ้นใหม่นี่ก็เลยอาจจะใช้เวลานานไปนิดนึงนะครับ บอกเลยครับดำรายละเอียดเยอะครับนี่ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อแต่เนิ่นๆเลยนะครับนี่ จะได้สั่งเกียร์สั่งกระบอกดำมาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับเพราะเวลาสั่งเวลากระชั้นชิดนะครับ มาสั่งกระชั้นชิด เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่สั่งแล้วได้เลยนะครับ มันต้องรอเวลานะครับ แล้วที่สั่งก็อยู่คนละที่กับที่เราอยู่ด้วยนะครับ ต้องวิ่งไปเอาครับเสียเวลานี่ถ้าใครสนใจดำนะครับนี่ ชุดเกียร์แห้งๆสวยๆชุดดำสวยๆเลยนะครับนี่รีบติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ต่อจากคันนี้เราก็ไม่มีคิวจองแล้วนะครับนี่ถ้าใครจองครับนี่ไม่ว่าจะเป็นดำหรือว่ารุ่นธรรมดานะครับ นี่ต่อจากคันนี้ก็จะเป็นคิวของท่านเลยนะครับ ถ้าจองแต่ตอนนี้ ถ้าจะเอาคันซีใหญ่ก็แจ้งล่วงหน้านะครับ เพราะว่าคันซีใหญ่หายากครับนี่คันซีใหญ่ครับนี่คันซีก็คันซีใหญ่ก็จะเป็นพวก ดี-Max Vigo นะครับ นี่ต้องจองไว้แต่เนิ่นๆครับเพราะว่าคันซีใหญ่หายาก ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาคันเล็กธรรมดาครับ คันซีรุ่นเล็กเราก็พอหาได้นะครับ คันซีเล็กก็พอมีนะครับแต่ว่าคันซีใหญ่ก็ต้อง วิ่งหาครับนี่ต้องสั่งจองก่อนล่วงหน้านะครับ ทางอู่ก็จะไปหาคันซีมาไว้ให้ครับ นี่เพราะว่าคันซีใหญ่เป็นคันซีรุ่นใหม่ครับหายากนิดนึงแต่ว่าก็พอหาได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องจองไว้ล่วงหน้านะครับนี่ ดูครับรายละเอียดดำ ช่างบอกถ้าทำรุ่นธรรมดาก็น่าจะขึ้นกระบะเสร็จแล้วครับเวลา ที่ทำดำนี่ ก็ใช้เวลานานพอสมควรครับนี่รายละเอียดมันเยอะครับดู การเชื่อมการแต้มก็หลายจุดพอสมควรนะครับนี่ กว่าจะขึ้นช่วงล่างได้กว่าจะได้ขึ้นกระบะก็ นานพอสมควรนะครับในการเก็บรายละเอียดของเจ้าดำ ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครสนใจนะครับนี่ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับยินดีเลยนะครับนี่ ให้คำปรึกษาครับไม่จองไม่ว่านะครับโทรมาปรึกษาได้ครับนี่สอบถามเรื่องรายละเอียดได้ครับ นี่ดูของชุมพลนะครับ นี่ แกเอาแขวนล้อนะครับดำ นี่ไม่เอาเพลาลอยครับแต่เอาแขวนล้อ ก็แบบนี้ก็ดีไปอย่างครับช่วยรับน้ำหนัก นี่ไม่ต้องใส่แหนบเยอะนะครับนี่ล้อหลังช่วยรับน้ำหนักอีกแรงหนึ่งนี่ ดูครับ เรื่องคันซีไม่ต้องห่วงนะครับนี่สวยๆเลยครับคันซีนี่ครับ ไม่มีผุมีร้าวแน่นอนนะครับเรื่องคันซี ถ้าใครบอกคันซีไม่สวยนี่ผมยอมรับเลยครับคันซี หาแต่ มีทีมงานหาคันซีให้อย่างดีนะครับนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องคันซี ว่ามีผุมีร้าวนี่ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆครับใครจองผมจะถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกๆเลยครับตั้งแต่การ เอาคันซีมานะครับนี่การขึ้นกันวางคันซีก่อนเชื่อมก่อน ก่อนเอามาขึ้นงานนะครับนี่ผมก็ไล่ ดูทุกเจ้าเลยนะครับนี่เรื่องคันซี ไม่มีผุมีร้าวครับคันซี ถ้าใครสนใจนะครับคันต่อไปนะครับรีบเลย เพราะว่าคันนี้คันติดจองคันสุดท้ายแล้วนะครับนี่ ถ้าใครสนใจรุ่นธรรมดานะครับราคาเบาๆโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับ อยากได้ราคาแบบไหนนะครับนี่ ก็ต้องคุยรายละเอียดกับเจ้าของอู่เอานะครับนี่เรื่องราคา แต่ว่าผมว่าถูกแน่นอนนะครับนี่ โทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ครับนี่ นี่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นล้อนะครับนี่ ดูครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ต้องไล่เชื่อมไล่ mark ไล่จุดไล่องศาให้ถูกนะครับนี่ความห่างความ ของล้อให้มันรับน้ำหนักถ่วงน้ำหนักได้ครับนี่ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับนี่ ถ้าสนใจนะครับทรงประมาณนี้นะครับนี่ แขวนล้อนี่เขาเรียกแถวนี้เขาเรียกแขวนล้อหลังครับเป็นหกล้อนะครับนี่ หกล้อ แต่ว่าเกียร์เดียวนี่แต่แถวนี้เขาฮิตสองเกียร์สองเพลาอันนี้เขาเรียกสองเพลานะครับ แบบนี้ แต่ว่าเกียร์เดียวครับ เป็นเกียร์เกียร์ four นะครับนี่ เกียร์ four ส่วนมากดำใช้เกียร์ four นะครับนี่ ถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ เราจะได้เตรียมอุปกรณ์ไว้รอล่วงหน้าครับ เพราะว่าอะไรแต่ละชิ้นต้องสั่งนะครับนี่ อุปกรณ์ดำก็ต้องสั่งครับ เกียร์ก็ต้องสั่งครับ ส่วนมากดำเราจะสั่งข้างนอกนะครับนี่ หาอะไรข้างนอกนะครับนี่ เรามีทีมงานครับ เพราะว่า ช่างเขาสร้างรถมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ช่างนี่ทีมงานไว้ใจได้ครับนี่ ช่างก็ประสบการณ์สูงนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเล็กคันใหญ่ ไซส์กลางไซส์มินินะครับ โทรมาคุยมาสอบถามได้ครับนี่ เพลาลอย หรือว่ากระทะบรรทุกนี่ เราก็พร้อมมีนะครับนี่อะไร เราก็สั่งมาไว้เยอะนะครับ พวกกระทะบรรทุกเพลาลอยเราก็พอมีนะครับนี่ เกียร์สองลูกอ่าหรือว่าจะเป็นสองเพลา นี่เราก็ทำให้ได้หมดนะครับ โทรมาคุยมาปรึกษาได้นะครับ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ